มาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตัง
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
บัดนี้ก็ตั้งใจรับศีลเนาะ ปกติก็เป็นพระใหม่ก็บ่เคยว่าจักเทื่อดอกแต่สิว่าเนาะมื้อนี้เนาะ พระนี่ก็ ถ้าเกิน5 พรรษาเพิ่นจังให้ออกไปทางนอกวัดไปกิจผู้เดียวได้นะครับแต่มื้อนี้พิเศษ <laughs> พรรษาเดียว <laughs> แต่ก็เบิ่งเพิ่นพาเฮ็ดล่ะแต่เก่าก็พอจื้อได้อยู่เนาะผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อ ตั้งใจรับศีลบัดนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิพุทธัง
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเตสาธุ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
บุขาบุขาบ่คำนี้
มุสา วาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวา
ทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิ สีเลนะ สุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ ทุติยัมปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิตติยัมปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
ข้อสามกับข้อห้าผู้ขาผู้ขอรับด้วยขน้อย เพราะว่ายังเลิกก็ได้ครับ กาเมกับสุราครับ เลยบ่ปาก
บ่รับ
บ่รับ คือสามข้อก็พอ สาธุ เฮ็ดดีแล้วเว้นชั่วเฮ็ดใจบริสุทธิ์ก็พอแล้ว นิมนต์พะยะค่ะ เอ้าหมู่ข่อยต้องบวชเนาะ สังกะลีเนาะ
อนิจจาวัตสังขารา อุปาดะวยธัมมิโน อุปชิตวานิรุสสันติ เตสังวูปสโมสุโข สัพเพสัตตามลันติจะ มลิงสุจะมลิสเล ตะเทวหังมลิสามิ นัตถิเมเอทสังสโย
โยนเรื่องที่เฮ็ดผ้าป่าไปถวาย กฐินพร้อม ไปสร้างประตูโค้งให้พร้อมไปแล้ว จะสึกแท้ คุณไว้
เฮา
โอ้ อนุโมทนาสาธุ
เราจะได้กล่าวคำถวายภัตตาหารนะครับ
ดีบ่ดีทัก
แล้วก็เครื่องไทยธรรม ก่อนนะครับ สำหรับรายชื่อเราก็เอาไปเผาใส่ภาชนะที่เป็นโลหะหรือกระเบื้องเพื่อจะเป็นขี้เถ้า จากนั้นตอนกรวดน้ำรับพร เราก็เอากรวดน้ำไปนั่นนะครับ อย่าเพิ่ง ยัง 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 ยัง
เอาชื่อกูลงได้ละ คนที่ 20 อ่ะนะ
โอ้ย คุณนายเสียงปักกิ่งเด้ นอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวนโมสามจบพร้อมกันก่อนค่อยกล่าวคำถวายตามนะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante
Mayaṃ bhante
bhattāni
bhattāni
saparivārāni
saparivārāni
bhikkhusaṅghassa
saṅghassa
oṇojayāma.
Oṇojayāma.
Sādhu no bhante
Sādhu no bhante
bhikkhusaṅgho
saṅgho
imāni
imāni
bhattāni
bhattāni
saparivārāni
saparivārāni
paṭiggaṇhātu
paṭiggaṇhātu
amhākañceva
amhākañceva
mātāpitu
mātāpitu
ādīnañca
ādīnañca
ñātakānaṃ
ñātakānaṃ
mittapiyajanaṇānaṃ
mittapiyajanaṇānaṃ
kālakatānaṃ
kālakatānaṃ
dīgharattaṃ
dīgharattaṃ
hitāya
hitāya
sukhāya.
Sukhāya.
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้านายผู้
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ภัตตาหาร
และเครื่องบังสุกุล
เครื่องบังสุกุล
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระภิกษุ
ขอพระสงฆ์โปรดจงรับ
พระภิกษุสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
เครื่องบังสุกุล
เครื่องบังสุกุล
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
รับแล้วขอให้เป็นประโยชน์
รับแล้วก็ขอให้เป็นประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ความเจริญ
เจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
และขอตั้งจิตอุทิศผล
และขอตั้งจิตอุทิศผล
บุญกุศลตามส่งให้
บุญกุศล
เพื่อนพนักงานอนามัย
พนักงานอนามัย
รุ่นที่ 35 19 คน
19 คน
ที่วายชนไปแล้วด้วย
ที่วายชนไปแล้วด้วย
หากเพื่อนตกทุกข์
หากเพื่อนเพียรตกทุกข์
ขอให้พ้นทุกข์ด้วยบุญนี้
ด้วยนี้
หากเพื่อนพบสุขอยู่แล้ว
พบสุขอยู่แล้ว
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ให้ชวนบักเกมไปด้วย
ตลอดกาลนานเทอญ ยกภัตตาหารมาประเคนครับ
เลย
สร้างภาพเด้อสร้างภาพตอนนี้เด้อ
เอาที่ฉันมาเด้อ
ถวายข้าวก่อนนะครับเพราะภัตตานิมาก่อนอย่างอื่นเป็นบริวาร
บาทเขียนบาทละบ่
บาทบินท่านบิณฑบาตก็คือไปก่อนแล้วนะครับ ให้ท่านจับนะ
เอาใจเย็นใจเย็น
โอ้อันนี้บ่ต้องสมัยบ่ต้องตัวนี้บ่แม่นตัวนี้บ่แม่น พระเวียนบ่เกี่ยว พระเวียนเอาไว้บักก้มกิน
ให้ชวนบักเกไปด้วย
หลังก่อนหลังก่อนสุดท้าย ถวายเสร็จก็รับพรกรวดน้ำรับพรให้เสร็จไปเลยท่านฉันเราก็ตามอัธยาศัย ประเคนไปแล้วอย่าไปยุ่งนะครับอย่าไปจับ
อย่าไปจับ
เพราะเป็นของสงฆ์ไปแล้ว
มันได้ย้อนบักบ้าได้เลยเนี่ยทุกอย่างมันของกูไม่ได้เคียงไปของกูได้กูดับเคียงเท่านี้แหละ
เป็นบุญที่เราได้มีอายุยืนยาวได้ทำบุญให้เพื่อนนะครับ เรามีความ สุขเรามีความปราโมทย์กับสิ่งที่เราได้ทำ
ได้บุญแล้ว
เป็นความระลึกถึงในรูปแบบที่ดีงาม
เอากูเป็นคนถวายเองมาใจ ว่ารับกระจ้าคุยเอาเอง โอ้มันหลายจังละ แต่หลายคนเงินเกียรติบุญด้วยเลยแม่
โอเคเตรียมตัวหน้ามาตั้งแต่น้อยมาก
อันนี้ม้วนไปเนี่ย
ถวายแล้วห้ามแต่
พยายามจะขอรับพระได้ยกต้องสีเพิ่นว่า ให้พบปะหมู่แม่เพราะว่าปริมาณว่านี่
แปลงร่างเป็นงูเนี่ยแปลงร่างเนี่ย
พบปะเปรียบเป็นพระเนาะ คือหอดหมู่ผู้คนล่ะแต่ว่าก็ สละเจ้าของเพราะว่าตั้งใจไว้ บวชตอนอายุ40กว่าปี ปี49บวชแล้วนั่งสมาธิลงมือแบบมันคือเบานะ กับเหตุงานเป็นสาธารณสุขอำเภอคือใจสิขาดไปแต่ละมือ เขาไล่บี้แต่งาน บัดไปบวชมันมาเบาแล้วขึ้นฮอด เลยตั้งใจไว้ว่าบัด เกษียณ สิหาทางกลับมาทางธรรมอีกก็เลยมีโอกาส เฮ็ดเฮือนให้ลูกให้เมียอยู่แล้วก็ตอนขึ้นบ้านใหม่ก็หมู่ก็ได้มาหลายคนอยู่ ก็เลยตัดสินใจมาบวชกันเนาะ แล้วก็บวชเบิ่งแล้วก็ตอนแรกก็ย้านแต่ว่าเฮ็ดบ่ได้เพราะว่าเจ้าของเฒ่าเนาะนั่งคุกเข่าก็ปวดเข่าเข่าเสียเบิดแล้วเนาะ ย่างบิณฑบาตเฮ็ดข้อวัตร กัดฟันเฮ็ดเอาเนาะก็พอไปได้ หลายคนก็มาถามว่าสิสึกบ่ คือสิบ่ทันได้สึกดอกยังร่างกายมันไปได้อยู่ แต่มีหมู่ ไลน์เฟซมาถามสมบูรณ์แก้วศรีจันทร์บวชอยู่วัดใดว่าซั่นเฮาก็อยากบวชอยู่ว่าซั่นลองมาเบิ่งซะก่อนอย่าฟ้าวตัดสินใจว่าเฮาเฒ่าแล้วนะ การบวชนี่ก็ ถ้าเอาจริงๆเพิ่นก็ มีพระอยู่3ระดับเนาะ ต่ำกว่า5 ปีเพิ่นเอิ้นพระนาวกะ ต้องถือนิสัยครูบาอาจารย์ไปไสไปหยังก็ต้องมีผู้พาไป แต่อันนี้เฮาก็ได้พรรษาเดียวหลวงตาเพิ่นก็อนุญาตให้มาอยู่นั่นเพิ่นอยากเฮ็ดหยังบ่เป็นแหละ อยากเฮ็ดบ่ถูกนะครับ เกิน5 ปีไป ถ้าหากว่า ขอวัดศีลวินัยได้แล้วเพิ่นจะให้ไปผู้เดียวได้ ถ้าเกิน10 ปีไปเพิ่นเอิ้นพระเถระเกิน5 ปีเพิ่นเอิ้นพระมัชฌิมะ5 ถึง 10 ปี เกิน10 ปีไปเพิ่นเอิ้นพระเถระ พระนี่บวชเพื่อหยังหลายคนถามเห็นเถียงกันอยู่ในเฟซเนาะใน YouTube การบวชจริงๆแล้วเจตนาของพระพุทธเจ้าก็คือ บวชเพื่อให้พ้นจากวัฏสงสารที่แท้เนี่ยคำมันสักอนิจจาเมื่อกี้นี่ละ สัพเพสัตตา อนิจจวัฏสังขารานี่ละมรันติจามริงสุจาอย่างนั้นนะครับที่เว้าไปเมื่อกี้ ความหมายมันก็บ่ได้แม่นให้คนตายดอก ก็สอนให้เฮานี่ละ สอนหยัง สอนว่าสังขารทั้งหลายสังขารทั้งหลายรวมเบิดเนาะ สิ่งที่มีวิญญาณครองสิงสิ่งที่มีวิญญาณครองสิงสัตว์สาวาสิ่งเครื่องของหยังก็ตามทรัพย์สมบัติเฮานั่นล่ะสังขารทั้งปวงโลกโลกก็แม่น เพราะนั้นมันต้องสูญสิ้นมลายไป ล่มสลายไปมันบ่เที่ยง บัดนี้ คันไผสิพ้นจากวัฏสงสารถึงจะมีความสุข เตสังวูปสโมสุโขไผออกพ้นวัฏสงสารยังสิพ้นทุกข์อันสวดเมื่อกี้นี่ พระพุทธเจ้ามันก็เลยว่าทางที่พ้นทุกข์ได้ต้องเป็นอริยมรรคอริยผลขึ้นไปนับแต่โสดาบัน ถ้าต่ำกว่าหั้นกัน ยังต้องเที่ยวในวัฏสงสาร31ภูมิ ก็มี อบายภูมิ4มีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานขึ้นมาเป็นมนุษย์ มาอินมาพรหม อันนี้วัฏฏะนี่31ต้องวนเวียนอยู่ถ้าเฮาว่าบ่ได้เป็นอริยมรรคอริยสงฆ์ยังวนเวียนอยู่ไปไงไป
เอียนกูได้เอียนกูได้
ส่วนมากคนเฮาเนี่ยอยากไปสวรรค์สวรรค์ยังต้องมาวนเวียนอยู่ในสวรรค์พรหม กินของทิพย์ แต่ว่าผู้สิพ้นไปแล้วนั่นคือ ประสงค์พระนิพพานก็ต้อง นิพพานคือหยัง คือนิพพานคือความดับ ดับบ่ต้องการหยังแล้ว บ่รับรู้หยัง ว่าง่ายๆ หมายความว่าดับ สูญสิ้นไปแล้ว บ่ได้มาเกิดอีก ถ้าบวชจริงๆ เพิ่นว่าให้ปรารถนาตัวนั้นเนาะ แต่ว่าสิถึงตัวนั้นหรือบ่ถึงนี่ก็แล้วแต่คน บ่แม่นว่าเฮ็ดให้กันได้ อธิษฐานเอาก็บ่ได้ ต้องได้ปฏิบัติเอา ก็นักบวชทุกคนเพิ่นก็เฮ็ดจังซั่นเนาะ อธิษฐานจังซั่น อันนี้ก็เว้าสู่หมู่ฟังเนาะ เอา เว้าไว้หลายเพิ่นสิหิวข้าว พระฉันข้าว ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส มะณิ โชติระสา ยะโถ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตุตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ
สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ติณณัง รัตนานัง อานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสะธัมมักขันธานุภาเวนะ ปิฏกัตตายานุภาเวนะ ชินสาวกานุภาเวนะ สัพเพเต โรคา สัพเพเต ภยา สัพเพเต อันตรายา สัพเพเต อุปัททวา สัพเพเต ทุนนิมิตตา สัพเพเต อวมังคลา วินาสสันตุ ทุกขะโรคะภยาเวรา โสกา จะตุ จุปัททวา อเนกา อันตรายาปิ วินัสสันตุ จะ เตชะสา ชีวะสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสวา สะตะวัสสา จะ อายุ จะ ชีวะสิทธิ ภะวันตุ เต ภวตุ สัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุ เต ภวตุ สัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุ เต ภวตุ สัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุ เต
สาธุ มง
ไหว้พระรัตนตรัยพร้อมกัน
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi.
ครับ เสร็จพิธี
109
เพิ่มเติมเชิญ